ครับสวัสดีครับพี่ๆน้องๆ เอฟ ซี ที่รักในการหาอยู่หากินทุกท่านวันนี้มาพบกับเซียนร้อยป่าเหมือนเช่นเคยครับผมก็พาพี่ๆน้องๆออกมาหาอยู่หากินเหมือนเช่นเคยนั่นแหละครับผม อ่ะหลังจากที่ว่า เซียนร้อยป่าก็ไปตีผึ้งใหญ่ผึ้งหลวงมาเนาะที่ว่า เอฟ ซี เขาแจ้งข่าวมานั่นแหละครับผม วันนี้ก็ อยากจะทำคลิปดักหนูให้พี่ๆน้องๆได้รับชมบ้างเนาะ ก็ดูคลิปตีผึ้งมาหลายคลิปพอสมควร วันนี้ก็ มาใส่หมายป่าอ้อย เมื่อคืนเมื่อคืนนี้เซียนร้อยป่าก็มาอยู่เนาะก็ได้ตัวได้แต้มไปอยู่อ่ะก็เลยวันนี้ก็เลยมาซ้ำครับผมเพราะว่าอยู่ใกล้ๆบ้านเนาะ อ่ะช่วงนี้หนูก็เริ่มจะแบบว่าทอยมารวมครับผมอยู่ในป่าอ้อย อ่ะสภาพหมายแล้วก็ต้องดูว่าเออมีน้ำไหม อ่าอ้อยเนี่ยเขามีบ่อน้ำมีอะไรให้หนูเขากินหรือเปล่าหนูเขาจะเริ่มอพยพมาหาแหล่งน้ำหาอะไรประมาณนั้นแหละครับผม อ่าวันนี้ก็มาด้วยอ่ากับเกือกม้า อ่ากับเกือกม้าแล้วก็อ่าใส่เหยื่อข้าวโพดแห้ง แล้วก็จะมีลำอ่อนอ่า โปรยด้านบนเนาะ อ่ะเดี๋ยวไปดูสภาพหมายครับผมอ่ะสภาพหมายก็จะเป็นนี่แหละครับผมป่าอ้อยฮ้าง ผสมกับพวกต้นสโหนต้นไอเขาเรียกอะไรหญ้าขนหรือเปล่าเอ้ยอะไรเนี่ยเขาเรียกต้นอะไรก็ไม่รู้เหมือนกันครับผม อ่าเมื่อคืนนี้เสียเลยป่าก็ใส่อยู่รอบในเนาะอ่าวันนี้ก็จะอ่าลองใส่ดูรอบนอกว่าจะเป็นยังไงแบบไหนสภาพหมายก็ประมาณนี้เลยครับผมอ่ะเดี๋ยวเซียนเลยป่าขออนุญาตไปอ่าใส่ก่อนนะพี่น้องอ่ะจะถ่ายให้ดูเป็นบางช็อตอ่าถ้าพอถ่ายได้ก็จะถ่าย อ่ะนี่ก็เริ่มจะเออ สายแล้วเดี๋ยวเราไปใส่กันดีกว่าครับผมกว่าจะแหวกป่าอ้อยป่าอะไรกว่าจะอ่าใส่ได้กว่าจะเสร็จครับผมอ่ะไปกันดีกว่าครับผมไป เดี๋ยวมาดูกันพี่น้อง เขากัดต้นอ้อยจนขาดสองท่อนเลยครับผมอ่ะเดี๋ยวไปดูครับผมนี่ครับผมร่องรอยนะพี่น้องเห็นไหม กัดอ้อยจนขาดสองท่อนเลยครับผม แน่นอนจริงๆครับผม อ่ะเดี๋ยวเสียหรือป่าจะใส่ไว้ตรงนี้ครับผมนี่ นี่นี่ จะใส่ไว้ตรงนี้ครับผม เพราะว่าทางเขาวิ่งมาจากฝั่งด้านซ้ายมือครับผม เดี๋ยวเราวางไว้นี่แหละครับผมอันหนึ่ง จัดเลยครับผม เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราวางไว้นี่แหละครับผมนี่ มีรอยทางวิ่งอยู่ครับผม รอยทางวิ่งเขาเนียนคลิกเลยครับผมนี่ ประมาณนี้เลยครับผมนี่ แล้วก็เอาลำโรยครับผม เดี๋ยวเอาลำโรยครับผม นี่ โรยพยายามอยู่ข้าวโพดแล้วก็หว่านไปตรงทางวิ่งเขานะครับผม ประมาณนี้แหละครับผม ดูพี่น้องรอยกัดอ้อยครับผม หลักฐาน มีถ่ายอุจจาระไว้ให้ดูด้วยครับผมนี่ แหมกัดจนอ้อยแหลกหมดเลยครับผม มีเซียนร้อยป่าก็ใส่ไว้นี่ครับผมหนึ่งอันนี่ อ่ะไปต่อครับผม ครับตอนนี้ก็ทำการใส่เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้อง แหมรอเอาจนเกือบมืดเลยครับผม เพราะว่าเนาะป่าอ้อยก็อย่างว่าแหละครับผมมันต้องสางต้อง เจาะครับผมถ้าไม่งั้นก็ อ่าหา ที่ใส่ยากเพราะว่าหนูเขาก็จะอยู่ อ่าแบบ ในลึกๆสักหน่อยนึงเนี่ยครับผม อ่ะตอนนี้ก็อ่ะเดี๋ยวกลับไปพักผ่อนอ่ะเดี๋ยวเซียนร้อยป่าก็คิดว่าจะออกมาสักประมาณสักสองทุ่มแล้วครับผมเท่าเมื่อวานเนาะ อ่ะเดี๋ยวคอยมาลุ้นคอยติดตามกันครับผมว่าจะมีตัวมีแต้มมีผลงานไหม อ่ะเดี๋ยวเดินทางกลับก่อนดีกว่าครับผม อ่ะไปพักผ่อนครับผม ครับตอนนี้ก็เป็นเวลาสองทุ่มครับผมเดี๋ยวเราออกมายามรอบแรกกันเนาะ ว่าจะอ่ามีตัวมีแต้มไหมสำหรับอ่าการมาซ้ำหมายเดิม อ่ะไม่พูดร่ำทำเพลงเดี๋ยวเราไปอ่ะยามรอบแรกกันเลยดีกว่าครับผม ถ้ามีตัวมีแต้มยังไงเดี๋ยวเซียนร้อยป่าจะอัปเดตให้ดูเนาะ อ่ะเพราะว่าในป่าอ้อยก็เชิงแบบว่า อ่ะจะรกๆหน่อยครับผมอ่ะเดี๋ยวเราไปกันเลยดีกว่าครับผม นั่นครับผมสภาพหมายก็จะรกๆประมาณนี้เลยพี่น้อง ป่าอ้อยเนาะ เอ้ยจะมีตัวมีแต้มไหมพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวเรามาดูหลังแรกกันครับผม โอ้ยังนิ่งอยู่เลยพี่น้อง โน่นครับผม ใส่อยู่ด้านในไม่รู้ว่าเห็นหรือเปล่า ฮะ เดี๋ยวถ้ามีตัวมีแต้มยังไงเดี๋ยวจะอัปเดตให้ดูดีกว่าครับผม ครับอรุณสวัสดิ์ยามเช้าครับพี่น้องอรุณสวัสดิ์ยามเช้ากับวันใหม่ครับผม อ่ะเมื่อคืนนี้เซียนร้อยป่าก็ อ่ะพาพี่ๆน้องๆออกมาเนาะ มายามรอบแรก เอาจนห้าทุ่ม อ่ะไม่มีตัวไม่มีแต้มไม่มีผลงานเลยพี่น้อง อ่ะ ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรเนาะ เป็นเพราะเดือนหงายหรือเปล่าหรือยังไงแบบไหนครับผม อ่ะเดี๋ยวไปดูเช้านี้ครับผมไม่รู้ว่าจะอ่ามีตัวมีแต้มหรือเปล่า อ่าหรือว่า หนูเขาจะเบื่อข้าวโพดหรือเปล่า <laughs> อ่ะไม่พูดล่ำทำเพลงเดี๋ยวเราไปเก็บไปกู้กันดีกว่าครับผมมาลุ้นมาติดตามกันครับผมว่าอาจจะมีตัวมีแต้มไหมไปครับผม อ่ะเดี๋ยวเราไปดูเป้าหมายแรกกันเลยครับผม รอยกัดอ้อยรอย คุยรอยเขี่ยเต็มเนี่ยขุยก็อยู่เนี่ยพี่น้องนี่ นี่ครับผมขุย เส้นเลือดปากก็ใส่ละแวกนี้แหละครับผมไม่ยังไม่ออกเออแปลก ไม่เข้าใจครับผม อ่ะเดี๋ยวดูหลังแรกกันเลยดีกว่าครับผม เงียบ เออกินแต่ลำพี่น้อง นี่ กินลำหมดเลยครับผม ไม่เหลือจักแอะเลยเหลือแต่ข้าวโพด อ้าวตายเดียวอ่ะเดี๋ยวไปต่อครับผม ดูหลังต่อไปครับผม จะได้ตัวได้แต้มไหมพี่น้อง อ้าวข้าวโพด เฮ้ยกับดักกับดักกับดักหาย กับดักหายครับผม เห็นแต่ข้าวโพด โอ้ยแต้มแรกมาแล้วครับผมนี่ โอ้ยหนู หนูครัวครับผม อ่ะเก็บครับผม แต้มแรกแหกหมานมาแล้วเนาะพี่น้องเนาะ อ้าว หลังนี้ก็โดนครับผม หงายท้องปังงางเลยพี่น้อง อ้าว นี่ อ่ะเรียบร้อยอีกหนึ่งครับผมแต้มที่สองสำหรับเช้านี้อ่ะเก็บครับผม อ่ะเดี๋ยวไปต่อครับผมแต้มที่สองแล้ว อ่ามีตัวไหม อ้าวเรียบร้อยอีกหนึ่งครับผมแต้มที่สามนู่นพี่น้องอยู่ข้างในเลยครับผม จูดโกดโอ้ยหนูออกดึกแน่เลยครับผมนี่ พอมาช่วงเช้าอ่ะติด อ่ะสามหลังรัวๆเลยครับผมเอาเก็บครับผม เดี๋ยวไปกันต่อครับผม ใส่หยุมอยู่นี่แหละพี่น้อง อันนี้เป็นไงครับผม อ้าวหลังนี้ไม่โดนครับผม ข้าวโพดหายมัดเลย ไม่มีเหลือเลยครับผม อ่ะ เก็บเดี๋ยวไปต่อครับผม ไปด้านหน้านี่อีกหนึ่งหลังครับผม โดนหรือเปล่า โดนหรือเปล่า อ้าวครับผมเจอหนูฉลาดแล้วครับผมพี่น้อง โอ้เอาข้าวโพดไปกินครับผมแต่กลับไม่ลั่น โอ้ ฉลาดเกิน อ่ะเก็บไปต่อครับ เดี๋ยวไปต่อกันเรื่อยๆครับผม ใส่รอบป่าอ้อยนี่แหละพี่น้อง <coughs> ด้านหน้านี่อีกหนึ่งหลังครับผม ลุ้นครับผมลุ้น เออมีตัวไหม มีตัวไหมครับผม เอา กับดักหาย กับดักหายครับผม โอ้ โอ้ หายไปไหนเอาเดี๋ยวขออนุญาตหาก่อนครับผม โอ้เป็นภาพที่ไม่น่าดูพี่น้องกินกันเองครับผม หายหมดเลยเหลืออยู่หางนิดเดียวเองครับผม เอ้ยแปลก เอาเก็บครับผมตัวนี้กินกันเอง ถ้าหนูมีจำนวนเยอะก็จะประมาณนี้แหละครับผมเขาก็จะกินกันเองเนาะ มันเป็นภาพที่มาไม่น่าดูครับผมถ่ายไม่ได้พี่น้องอ่ะอยู่ด้านหน้านี้อีกหนึ่งหลังครับผม เป็นไงครับผมอ้าวเรียบร้อยอีกหนึ่งครับผมนี่นอนจูดกูดอยู่ข้างในเลยครับผม โอ้ อ่ะก็ไม่สามารถที่จะถ่ายอะไรได้มากมายนะพี่น้อง เอาเก็บครับผมไม่รู้แต้มที่เท่าไหร่แล้วพี่น้อง เดี๋ยวไปกันต่อครับผม อ้าวหนูออกดึกครับผมแหมช่วงกลางคืนไม่มีสักตัวสักแต้ม นะด้านหน้านี้สองหลังครับผม หลังนู้นเงียบ อ่ะหลังนี้โดนครับผมนั่นเรียบร้อยครับผม นู่นเลยนี่พี่น้อง จูดขูดครับผม อ่ะเก็บครับผม เดี๋ยวไปกันต่อครับผมอยู่ข้างในนี้ หลังหนึ่งหรือเปล่า เออมีตัวหรือเปล่าครับผมลุ้นครับผมลุ้นไปด้วยกันพี่น้อง นี่ครับผมนี่รอยเขากัดอ้อยนะพี่น้องดูนะ สาดสีหมดครับผม หมุนอุ้ยตุ้ยเลย โดนไหม โดนไหม ไม่มีตัวครับผมโอ้โห ข้าวโพดอยู่ยังไงอย่างนั้นเลยครับผม อ่ะเก็บครับ อ่ะ ไปกันต่อครับผมลุ้นกันไปยาวๆเลยพี่น้อง อุ้ย ด้านหน้านี้หนึ่งหลังครับผมนี่เห็นโฟมขาวๆไหมพี่น้อง ลุ้นครับ ลุ้นลุ้น มีตัวไหม อ้าวเรียบร้อยครับผม นี่ เรียบร้อยไปแล้วครับผมเอาเก็บครับผม ไปต่อครับผม ลุ้นกันไปยาวๆเลยครับผม รอยกัดรอยวิ่งเต็มเลยนะพี่น้อง อ้าวหลังนี้เป็นยังไงครับผม ไม่กิน ไม่มาถึงครับผม เลียกินแต่ลำ เกี้ยงยิ่งมิ่งเลยพี่น้อง อ่ะไปต่อครับผมพี่น้องดูเขากัดอ้อยครับผม เละ อุ้ยมุ้ยเลยเนี่ย เออแต่ทำไมไม่ตัวไม่มาถึงนี่ แปลกครับผมอ่ะเดี๋ยวไปต่อครับผม อยู่ด้านหน้านี้ครับผมหนึ่งหลัง โปมขาวๆ เอ้ยทำไมถึงยังไม่เห็นโตกัดอ้อยยันสาดสิ อ้าวไม่มาครับผม นี่ แปลกครับผมเอาเก็บครับไปต่อครับผม หนูน่าจะมีตรงนี้แต่หนูมาไม่ถึงครับผม อ่ะอยู่ใกล้ๆนี้ครับผมอีกหนึ่งหลัง หนูเข้าไปอยู่ตรงกลางหรือเปล่า อ้าวหลังนี้เรียบร้อยครับผม นี่ อยู่ด้านในเลยครับผมแต่ตัวไม่ใหญ่เนาะวันนี้ยังไม่เจอไซส์ใหญ่เลยครับผมมีแต่ตัวเทาๆ อ่ะเก็บครับ ไปต่อครับผม หลังนี้ลั่น โอ้ไม่อยู่เฉยครับผม นี่ กลับกระเด็นกระดอนออกมานี่เลยครับผมข้าวโพดอยู่นู้น อ่ะเดี๋ยวมาดูอีกหนึ่งหลังครับผม อ่ะหลังนี้โดนครับผมอยู่ใกล้ๆกันพี่น้อง เออวันนี้ไม่เจอไซส์ใหญ่เลยครับผมนี่นอนจูดกูดอยู่นี่ครับผมนี่ นี่ อ่ะเก็บครับผม อ่ะด้านหน้านี้อีกหนึ่งแต้มครับผม นู่นเห็นขาวๆครับผม เป็นไอ้หนูไข่โปกโอ้ยยังมีหนูไข่โปกอีกพี่น้อง อ่ะเก็บครับผม ครับผมก็ทำการเก็บกู้เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะอ่ะจากการที่ไปใส่อ่าซ้ำหมายเก่า อ่ะ ใส่รอบอ่าขอบป่าอ้อยครับผมหนูไม่ค่อยออกมาเนาะพี่น้องส่วนใหญ่จะอยู่แต่อ่าตรงกลาง อ่าไม่ค่อยจะอ่ามีตัวใหญ่ออกมาด้านนอกส่วนใหญ่ก็จะเป็นอ่าหนูตัวเทาๆนั่นแหละครับผม อ่ะก็ยังดีครับผมยังพอมีตัวมีแต้มมีผลงานมาให้พี่ๆน้องๆได้ รับชมเนาะถือว่ายังไม่แห้วครับผมสำหรับทริปนี้เนาะอ่ะเดี๋ยวเซียนร้อยป่าจะให้ดูก็เหมือนเช่นเคยครับผมจะถ่ายให้ดูแบบห่างๆเอาเนาะพี่น้องเนาะ อ่ะนู่นครับผมผลงาน ก็กองเอเล่อยู่ไม่รู้กี่ตัวกี่แต้มครับผมตัวเทาๆสวยๆเนาะอ่ะผลงานสำหรับทริปนี้ก็ประมาณนี้แหละครับผมอ่ะถือว่าทริปนี้อ่ะ ถามว่าประสบผลสำเร็จไหมก็ยังไม่ประสบผลสำเร็จเท่าที่ควรนะพี่น้องเพราะว่าเซียนร้อยป่าก็ใส่กับดักโอ้โหไม่ใช่น้อยๆนะ ก็ประมาณ เกือบสี่สิบ สี่สิบกว่าด้วยซ้ำไปนั่นแหละครับผมถ้าได้ขนาดนี้ถือว่ายังไม่ประสบผลสำเร็จเดี๋ยววันนี้เซียนร้อยป่าก็คิดว่าจะย้ายหมายใหม่เนาะ ย้ายหมายใหม่แต่อยู่ใกล้ๆกันแต่คนละฟากถนนครับผมเมื่อกี้นี้เซียนร้อยป่าก็เดินไปดูมาแล้วก็มีรอยทางมี รูมีขุยมี ร่องรอย อ่ะ เดี๋ยวเราเย็นนี้เดี๋ยวเราก็ไปไปใส่กันดูครับผมว่าจะเป็นยังไงแบบไหนเนาะสำหรับผลสำหรับคลิปนี้ก็คงจะประมาณนี้แหละครับผมไว้เจอกันคลิปหน้ายังไงก็ ฝากรับชมฝากกดติดตามฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เซียนร้อยป่าได้ทำคลิปต่อไปได้ครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับผม